สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทั่วโลกนะคะ วันนี้จะพามาหาเห็ดอีกแล้วเนาะ มาหาเห็ดช่วยกันค่ะทุกคน ไปเลยจ้า นี่เลยจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดไข่นะจ๊ะ หรือว่าเห็ดโหลมจ้า เห็ดโลม มีแต่ดอกหนุ่มๆนะจ๊ะ เห็ดนี่หยังก็เอาโลดพี่น้องเนาะ เห็ดแดงกำลังออกพี่น้อง เห็ดนี่หยังก็เอาเบิดละ ว่าแต่มันกินได้เนาะ นี่ก็เฒ่า เห็ดนี่หยังบุนี่ เห็ดเบื่อป่ะ เสียงอยู่เทิงพี่ เห็ดนี่ เบิ่ง งามคักงามแน่ ดอกนี่ แดดฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เสียงอยู่ในพี่ ดอกน้อย มื้อนี้ได้แต่เห็ดแดง เห็ดแดงน้อย นี่ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหาอีกอยู่ หาไปเรื่อยๆ มันอาจสิเบิดหน้ามันแล้วเห็ดนี่ มันบ่ค่อยมีแล้ว ฝนก็บ่ตกแล้วเนาะ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ผัวข่อยก็มาตัดหญ้าเด้อพี่น้อง ตัดหญ้าสวนส้มนะจ๊ะ ข่อยไปหาเห็ดมาแล้ว ก็มาตัดหญ้าต่อเนาะ เฮ็ดงานจ้า เฮ็ดงาน ชีวิตคนเราต้องทำงานนะจ๊ะ เบิ่งหญ้า โอ้ หกพี่น้อง เมื่อกี้มือเด้นี่ หกอีกแล้ว ส้มกำลังงามนี่ ย้อนแสง พระเอกก็ตัดหญ้า ทางนี้ตัดแล้ว กำลังป่งใบใหม่นะคะ งามเลย หญ้าแล้วสวยงาม มาหาผัวก็ผัวใช้งานอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ให้เลาะหน่อส้ม นี่นะคะ หน่อที่ออกใหม่ๆ นี่นะคะ เนี่ย เลาะออกเนาะ เนี่ย เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปเนาะ จะได้ไม่ต้องจ้างเขาแต่งกิ่ง ที่มันเข้าข้างในอย่างนี้นะคะ นี่ มันเข้าไปในต้นเนาะ แล้วก็เลาะออก เลาะออกเลาะออก นี่นะคะ มันเข้ามาในต้นเนาะ ให้ อันนี้เอาไว้นะคะ เลาะตรงนี้ออกให้ปลายมันพุ่งเนาะ มันก็จะไปออกยอดใหม่ที่ นี่นะคะ นี่เอาออกเนาะเนี่ย ปลายมันก็ ให้มันไปพุ่ง ข้างบนนะคะ ตรงกลางเราไม่ต้องให้มันนั่นเนาะ ให้มันโล่งๆตรงกลางอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี้มันออกใหม่เนาะ ถ้าเราไม่เลาะออกตอนที่เขาอ่อน เราก็จะได้ จ้างคนมาแต่งกิ่งนะคะ จะได้จ้างคนมาตัดออกเนาะ ก็เลาะตอนอ่อนก็ง่ายกว่านะคะ เนี่ยค่ะ พอดีไม่ได้เอา ไอ้กรรไกรมาเนาะ สามีก็ตัดหญ้านะคะ